เจอแล้ว
น่าน
อืม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับทีม
นักล่าขุมทรัพย์สายลุยครับ
นี้เราได้รับภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะครับ มีเครือข่ายเราติดต่อมานะครับ ที่ไหนนะครับคุณแพท
ที่จังหวัดระยองครับ เขาให้ไปช่วยหาสร้อยพร้อมกับเหรียญไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญอะไรแต่ก็มันมีคุณค่าทางจิตใจครับตอนนั้นรู้สึกว่าครับเล่นน้ำอยู่กับเด็กๆฝึกเด็กๆเล่นน้ำแล้วคราวนี้เด็กว่ายน้ำมาแล้วก็มากระชากสร้อยกับเหรียญนั้นเลยร่วงลงไปในน้ำ น้ำลึกประมาณสองเมตรกว่าๆเห็นเขาว่านะครับ
แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังฝนหยุด ก็มีปล่อยๆลงบ้างใช่ไหมคุณนัท
คุณมาถึงแล้ว
ครับถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็ได้ถึง ที่หมายแล้วนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่แล้ว ก็มาดูกัน บ่อนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้ครับ
อ๋อตรงไหนครับตรงไหนครับ
นี่ครับเอ่อ ผมสอนเด็กว่ายน้ำ สอนเด็กว่ายน้ำ ประมาณนี้ครับเด็กมันยังว่ายน้ำไม่เป็นเลยครับ
เด็กว่ายน้ำไม่เป็น
ใช่แล้วผมไปยืนนี่ไง
อ๋อยืนอ่าอยู่
ยืนเพื่อให้เด็กว่ายมาหาผม
ครับ
แล้วมันก็ว่ายว่ายว่าย
อ๋อคว้าปุ๊บแล้วก็
แล้วผมมันก็ล้นทุกอย่างนะครับน่าจะล้นทุกอย่างนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่ายไปไหนเลย
ล่น อ๋อตรงนั้นอ๋อไม่ได้ไปไหนเลยโอเคประมาณจุดนั้น
ครับ ตรงนี้ครับประมาณนี้ครับที่แรกน้ำมันถึงนี่ครับน้ำน้ำมันน้ำมันระดับนี้ครับ
นั่น อ๋อ อ๋อแต่ก่อนน้ำสูงสูงกว่านี้อีก
ใช่ใช่แล้วผมปล่อยน้ำออก
อ๋อ
ปล่อยน้ำออกครับ
ไปเตรียมอุปกรณ์แล้วเราไปลุ้นกันครับว่าเราจะใช้เวลานานไหม
เรียบร้อยนะครับ นี้ น้องหมาก็ ทำการเป็นที่สงสัย เลย
อืม เอาทำไม
ผมก็ลุ้นเป็นกำลังใจนะครับ
นั่นมันดีเซลก็บายเลย กระบาลสบายเลย
อ้าว บาทหนึ่งเอาบาทหนึ่งไปก่อน
ปล่อยไปทีครับ นี้มีเสียงนะครับ เดี๋ยว ไปดูว่า จะเป็นอะไร จะใช่ไหม เรียบร้อยไหม
อ้าวไม่ใช่เหรียญห้า
เหรียญห้าบาทนะครับ
ห้าบาทครับ
สภาพก็ดำนะครับ
ยืนหลับเด็กอะ
ข้างล่างเป็นอะไร เป็นดานหรืออะไร เหรียญ
ล่างเป็นดินทราย
สาย
ทราย โอ้
พอปลาช่อน
ตัวแดงๆหลวงพ่อพระชอบ เราต้องเก็บคืนให้หมดนะครับ ขยะโลหะที่ไม่เกี่ยวข้อง
บาทไหมครับ
หนึ่งบาทนะครับ ติดโคลนเลยครับ เจอแต่สิ่งที่ชอบนะครับ แต่แต่ ยังไม่เจอสิ่งที่ใช่นะครับ ตอนนี้เราก็เจอเหรียญที่สามแล้วนะครับ แต่ยังไม่เจอ เหรียญที่อยู่ในสร้อยนะครับ เป็นอะไรครับ น่าจะเป็นเหรียญ
บาท
อีกหนึ่งบาทนะครับ
คนนั้นไม่เป็นผมก็ถูก
เดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวผมมี เหรียญเป็นของฝาก เหรียญเก่า
เออเออ
เจอแล้ว
นั่น
อ่า ไม่ถึงมือเลยครับกำลังจะเอา
เห็นหน้าจริงไง
เออ
อุปกรณ์ลงไปซะหน่อย
นี่ไม่ลึกเลยอ่ะ
โอ้ย
แล้วแต่แต่ข้างเลย
ไม่ใช่ขากูลุกไป
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เจอนะครับ แดม
ภารกิจของเราสำเร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวคืนพี่เขาเลยครับ
ผมมอบนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณครับ เออ ในหลวงในหลวง
เป็นไงครับความรู้สึก
ดีใจมากครับ โอ้โหสุดยอดเลย
คิดว่าจะไม่เจอแล้วใช่ไหม
ใช่ครับทำไงก็ไม่เจอโอ้ดำ ผมดำหา เนี่ยดำบริเวณเนี่ยดำถั่วมาเลย
ครับอ๋อดำทั่วแต่ก็ไม่เจอ
ไม่เจอ เออก็เนี่ยผมยืนเนี่ย
อ๋อ ยืนอ่ะยืนอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
นู่นตัวเป็นไหลเจออยู่นี่
<laughs> ยืนเงี้ยโอ้ผมผมผม
ยืนยืนอยู่นี่ เนี่ยยืนอยู่นี่ใช่ไหม
ยืนประมาณนี้ครับไม่ไกลไม่ไกล
อ่าประมาณนี้ เนี่ยจะมาเจอของอยู่นี่
อ่า
<laughs>
โอ้ก็ปุ๊บ
น่าจะกระเพื่อมครับเพราะว่ามันมีมันมีอากาศอยู่ข้างใน
โอ้ ครับ โอ้โห
กำลังจะลงเลย
ดูนะครับผมคิดไว้แล้วนะครับถ้าผมกำลังจะลงนี่ผมจะเจอตลอดเลย จะเจอตลอดเลยไม่ทันได้ลงซ้ำ
เออ
ดีแล้วครับผมไม่เปียกฟรี
<laughs> เมื่อกี้กะจะให้ลงมาแล้วแต่ไม่มีใครถ่ายคลิป
โอ้ย ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
ยินดีครับยินดี อ่ามีวัวต้อนรับเราแล้วครับ
เขาบอกเขาจะไล่ชนพร้อมไล่ชนเสมอเขาบอกเงี้ยมาเลยพร้อมไล่ชน
คือทั้งงูครับคือทั้งงูทั้งนี้คือไม่ได้
ครับผมภารกิจ <laughs> ไม่ใช่ ตอนนี้ภารกิจเราก็สำเร็จ ลุล่วงไปด้วยความแหล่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  ครับผมตอนนี้ภารกิจของเราก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับครั้งหน้า อี พี หน้าเราจะไปทำการค้นหาสมบัติหรือไปช่วยเหลือใครที่ไหนก็รอติดตามพวกเราอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
นักล่าขุมทรัพย์
สายลุยไม้สวยมาก
ไม้สวยจริงๆตรงนี้มันเป็นแต่ก่อนเป็นคูเมืองเก่า เอ้ยไอ้ของเก่าสมัยแต่เขาลอก ภารกิจครั้งหน้าเราจะไปค้นหาที่ไหนหรือจะไปช่วยเหลือใคร รอไปติดตามชมกับนักล่าขุมทรัพย์
สายลุยนะครับ
นักล่าขุมทรัพย์
สายลุย
ยังไงก็ฝากกดไลค์
Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นักล่าขุมทรัพย์
สายลุยนะครับ
ได้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดี ครับ